สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บ้านเวทมนต์ Mai'R Mahou อีกครั้งหนึ่ง วันนี้แอดมินจะอยู่กับเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังมีซีซั่น2 part 2อยู่ โดยที่เนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยแอดมินก็จะมาพูดถึงเหล่ามังกรเลือดบริสุทธิ์ทั้ง 4 ตน ที่ปรากฏตัวออกมาในเนื้อเรื่อง โดยที่ตัวที่เรารู้จักกันดีแล้วก็เห็นมาตั้งแต่อ้อนแต่ออดเนี่ยก็คือเวลโดราซึ่งเป็นคนสำคัญของตัวเอกอย่างริมุรุด้วย โดยที่ในคลิปนี้เนี่ยก็จะไปส่องทั้งตัวของเวลโดราแล้วก็ญาติญาติของเขาอีก 3 ตนว่าแต่ละตนเนี่ยมีบทบาทอะไรในเนื้อเรื่องกันบ้าง ความสามารถของเขาที่เปิดเผยออกมาเนี่ยมีอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลยคำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาที่ spoil ล่วงหน้าส่วนของแอนิเมชันแต่เป็นเนื้อหาที่ปรากฏออกมาแล้วในฉบับ Light Novel หรือนวนิยาย ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ดูแต่แอนิเมชันและซีเรียสเรื่อง spoil เนี่ย ก็สามารถปิดคลิปไปก่อนได้เลยจ้า True Dragon หรือมังกรแท้ เป็นมังกรสายเลือดบริสุทธิ์ ซึ่งนับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจิตวิญญาณขั้นสูงสุด และเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกของสไลม์ การดำรงอยู่ของ True Dragon นี้ถือว่าเหนือกว่าเหล่าจอมมารหรือแม้กระทั่งเหล่าบรรดาผู้กล้าทั้งหลาย จัดว่าพวกเขานั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบด้วยตนเอง โดยเฉพาะรูปแบบทางวิญญาณที่มีลักษณะคงทนมากๆ พวกเขาไม่ยึดติดกับร่างกายที่เป็นมังกรของพวกเขา เขาสามารถแปลงร่างเป็นรูปแบบอื่นๆได้ตามที่ใจเขาปรารถนา เพื่อสะดวกต่อการดำรงชีวิตในรูปแบบที่เขาต้องการ True Dragon เป็นสิ่งมีชีวิตที่เกือบจะเป็นอมตะ ปราศจากซึ่งจุดด่างพร้อย พลังงานที่สร้างในร่างกายของเขานับเป็นพลังงานบริสุทธิ์ เป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกได้ว่าแทบจะเป็นตัวแทนของพระเจ้าในโลกใบนี้ และพวกเขาแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เป็นเอกเทศแตกต่างกันออกไป โดยที่ความสามารถของพวกเขาเนี่ยจะอิงจากธรรมชาติเป็นหลัก มีตำนานกล่าวเอาไว้ว่าเมื่อ True Dragon ถือกำเนิดขึ้นครั้งหนึ่ง จะไม่สามารถฆ่ามันได้ หรือต่อให้ใช้เล่ห์กลใดที่สามารถล้มล้างลบล้างหรือว่าฆ่ามัน ก็จะมี True Dragon ที่มีลักษณะเหมือนกับตัวที่ถูกฆ่า เกิดขึ้นอีกที่หนึ่งบนโลก ถึงแม้ว่า True Dragon ที่เกิดใหม่ตัวนั้นจะไม่มีความทรงจำของร่างเก่า แต่มันก็มีสัญชาตญาณที่จะเรียนรู้และดำรงอยู่ทันทีที่มันเกิดขึ้นมา โดยที่ True Dragon นั้นมีเพียงแค่ 4 ตนบนโลกเท่านั้น ได้แก่ เวลดานาวา เวลซาร์ด เวลกริน และเวลโดรา โดยที่ True Dragon แต่ละตัวเนี่ยจะนับถือลำดับศักดิ์กัน โดยที่เขาจะใช้ชื่อเรียกเป็นพี่น้อง พี่ชาย พี่สาว น้องชาย น้องสาว แต่ตัวของพวกเขาเนี่ยไม่ได้เป็นพี่น้องกันจริงๆแต่อย่างใด เวลดานาวาหรือสมญา Star King Dragon เป็นมังกรที่มีอายุมามากกว่า 20,000 ปี นับเป็น True Dragon ที่แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ที่สุดในหมู่ True Dragon ด้วยกัน เขาเนี่ยเปรียบเสมือนพระเจ้าผู้สร้างโลกใบนี้ และเขายังตกหลุมรักมนุษย์แล้วอยู่กินกับมนุษย์ชั้นสามีภรรยา จนมีลูกขึ้นมาก็คือเป็นจอมมารมิลินโนวานั่นเอง เวลดานาวานั้นเป็นมังกรที่ไปตกหลุมรักมนุษย์สาวธรรมดาอย่างลูเซีย ตัวของเขาและเธออยู่กินกันจนในที่สุดลูเซียเนี่ยก็ตั้งครรภ์มิลิมขึ้นมา เมื่อลูเซียตั้งครรภ์พลังส่วนใหญ่ของเวลดานาวาเนี่ยก็ถูกโอนย้ายไปยังลูกของเขาที่อยู่ในครรภ์ของลูเซีย และนับตั้งแต่นั้นมา การกระทำแบบนี้นับเป็นการกระทำที่ต้องห้ามของ monster ระดับสูงที่มีพลังมากเกินกว่าที่จะควบคุมได้ง่ายๆ เวลดานาวานั้นใช้พลังสุดท้ายของเขาสร้างมังกรตัวหนึ่งขึ้นมาเป็นสัตว์เลี้ยง เพื่อเป็นของขวัญให้กับมิลิม การสูญเสียพลังของเขาทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยไม่มั่นคงอีกต่อไป จึงทำให้ตัวของเวลดานาวานั้นทิ้งมันแล้วกลับชาติไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์ หลังจากกลับชาติมาเกิดใหม่เขาก็ยังคงใช้ชื่อว่าเวลดานาวาและอาศัยอยู่บนโลกมนุษย์ในฐานะมนุษย์ธรรมดา แต่ร่างกายของเขาก็ยังคงไม่คงทน ร่างกายของเขาค่อยๆเสื่อมสลายลงไป จนในที่สุดร่างกายที่เสื่อมโทรมของเขาก็ได้ให้กำเนิดมังกรตัวแรกขึ้นมา หลังจากที่เวลดานาวาและภรรยาของเขาเสียชีวิตลงอย่างน่าเศร้า มิลิมซึ่งมีอายุยืนยาวจนเกือบจะเป็นอมตะ ก็กลายเป็นเด็กกำพร้าในที่สุด ในครั้งอดีตนั้นเวลดานาวามักจะพยายามเก็บเวลโดราน้องชายของเขาไว้ให้อยู่ห่างจากมิลิมลูกสาว เพื่อที่จะไม่ให้เป็นอิทธิพลที่ไม่ดีต่อมิลิม ไม่อยากให้มิลิมไปเลียนแบบพฤติกรรมที่แปลกประหลาดของเวลโดรา แต่ตัวของเขาก็ยังคงกระตือรือร้นที่จะคุยโม้โอ้อวดเรื่องราวเกี่ยวกับลูเซีย ภรรยาสาวชาวมนุษย์ของเขาให้กับเวลโดราฟัง ถึงแง่มุมความงดงามและนิสัยอันแสนน่ารักของลูเซีย จนทำให้เวลโดรานั้นรู้สึกว่ามนุษย์นั้นกลายเป็นสิ่งงดงามในสายตาของเขาด้วยเช่นกัน ตัวของเวลดานาวาเนี่ยนับว่าเป็นผู้ที่แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ที่แท้จริงในสมัยอดีต ตัวของเขาเนี่ยเป็นคนที่สร้างจักรวาลแล้วก็มิติของเทนซูราเนี่ยขึ้นมา และยังเชื่อมต่อมิตินี้ไปกับมิติอื่นๆ ตัวของเขาสามารถต่อสู้และเอาชนะจอมมารที่แข็งแกร่งมากอย่างกีคริมสันได้อย่างง่ายดาย เมื่อเขาสร้างจักรวาลขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่ามันน่าเบื่อเกินไป ที่จะอยู่รอดูผลผันแล้วก็จุดจบสุดท้ายของสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมา เวลซาร์ดหรือที่รู้จักกันในสมญานาม White Ice Dragon เธอนับเป็นมังกรที่อาวุโสที่สุดรองจากเวลดานาวา และเธอยังเป็นคู่หูกับจอมมารที่แข็งแกร่งมากอย่างกีคริมสันอีกด้วย เวลซาร์เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นมังกรที่มีอายุมากกว่า 20,000 ปี ถึงแม้ว่ารูปลักษณ์ที่ปรากฏให้เราเห็นเนี่ยจะเป็นรูปลักษณ์มนุษย์ที่มีรูปร่างหน้าตาน่ารักบ้องแบวตัวเล็กมากๆ แต่ตัวของเธอเนี่ยนับเป็นมังกรหนึ่งในตัวที่อันตรายที่สุดของโลก เพราะว่านิสัยลึกๆแล้วเธอเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหยิ่งและจองหองมากๆเลย แถมเธอยังมีนิสัยขี้อิจฉาอีกด้วย ตัวของเธอเนี่ยไม่ชอบเลยที่เวลดานาวานเคารพกีและมอบบทบาทสำคัญให้กับเขาแทนที่จะสนใจเธอ ทั้งนั้นที่ตัวของเธอเนี่ยมีพลังมากมายไม่ได้ด้อยไปกว่ากีที่เป็นจอมมารเลยแม้แต่น้อย โดยส่วนใหญ่แล้วเธอจะมีนิสัยที่ไม่ได้สนใจเรื่องทางโลกมากนัก ยกเว้นจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพลังอำนาจแล้วก็ตัวของเธอโดยตรง ปกติแล้วเวลซาเนี่ยจะใช้เวลาว่างของเธอเนี่ยอยู่ในวังน้ำแข็งสีขาวของเธอ โดยที่เธอเนี่ยจะปล่อยออร่าออกมารอบๆตัวเธอในรัศมีที่กว้างมากๆ มากพอที่จะแช่แข็งทวีปทวีปหนึ่งให้กลายเป็นน้ำแข็งสีขาวโพลน ตัวของเวลซาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหี้ยมเกรียมมากๆเลย ตัวของเธอเนี่ยไม่ถูกโลกกับเวลโดราที่ทำอะไรไม่ยั้งคิด เวลโดราจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่เธอเนี่ยไม่ชื่นชอบและไม่รู้สึกพิสมัยเลย แล้ววิธีการล่าสุดที่เธอเนี่ยใช้กับเวลโดราก็คือเธอไม่ไปช่วยเวลโดราเลย หลังจากที่เวลโดราเนี่ยพลาดท่าและถูกจับขังไว้ใน skill กักขังนิรันดร์โดยที่เธอเนี่ยวางแผนไว้ว่าถ้าเวลโดราเนี่ยใกล้จะตายเมื่อไหร่เธอค่อยไปปลดปล่อย เวลกริน หรือที่รู้จักกันในนาม Scorch Dragon ตัวของเธอเป็นมังกรที่มีอายุมากที่สุดเป็นลำดับที่ 3 รองจากเวลดานาวาและเวลซาร์ดตัวของเธอนั้นก็มีอายุมากกว่า 20,000 ปี และถิ่นที่อยู่อาศัยก็คือ Eastern Empire ตัวของเธอเป็นมังกรอีกหนึ่งตนที่ตกหลุมรักในมนุษย์ เธอหลงรักจักรพรรดิรูดา และเธอจะไม่ยอมหยุดจนกว่าที่เธอจะช่วยให้เขาบรรลุซึ่งปรารถนา เธอเนี่ยนับว่าเป็นมังกรที่รวดเร็วที่สุดในโลก แก่นแท้ของพลังที่แท้จริงของเธอก็คือความเร็ว แม้ว่าอุปนิสัยของเธอเนี่ยจะมีความหัวร้อนอยู่บ้างเล็กน้อย แต่เธอเนี่ยก็เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจ พันธมิตรเพื่อนพ้องและครอบครัวของเธอ รูด้านั้นถึงแม้ว่าจะเป็นมนุษย์ แต่ตัวของเขามีอายุยืนนานกว่า 2,000 ปี โดยตัวของรูด้าและกีนั้นนับว่าเป็นคู่แข่งและเพื่อนที่ร่วมต่อสู้กันมาอย่างยาวนาน ถึงแม้ว่ารูด้านั้นจะมีความอ่อนแอด้านพละกำลังมากกว่า แต่เขากลับมีไหวพริบและสติปัญญาที่สูงกว่ากี ตัวของเวลกรินนั้นให้ความร่วมมือกับคนรักของเธอมาหลายยุคหลายสมัย และพยายามทุกวิถีทางเพื่อทำให้รูด้าเนี่ยบรรลุซึ่งความทะเยอทะยานของเขา เวลโดราหรือที่รู้จักกันในสมญานาม Storm Dragon ปัจจุบันใช้ชื่อว่าเวลโดราเทมเพรส นับว่าเป็นมังกรที่อายุน้อยที่สุดในบรรดา True Dragon ทั้ง 4 ตน ตัวของเวลโดรานั้นเคยไปอาละวาดแล้วก็ทำลายเมืองของมนุษย์ เข้าโจมตีจอมมารลูมินัสวาเลนไทน์และได้พ่ายแพ้ต่อฮีโร่ที่เป็นผู้กล้าที่ถูกอัญเชิญมาจากต่างโลก โดยที่ฮีโร่สาวคนนั้นได้กักขังเขาเอาไว้ใน skill พันธนาการนิรันดร์และตัดสินโทษให้เขาได้ใช้ชีวิตอย่างน่าเบื่อซ้ำซากจำเจไปวันๆ เพื่อให้เขาเนี่ยรู้สึกเสียใจต่อการกระทำของเขา จนอยู่มาวันหนึ่งตัวของเขาก็ได้พบกับริมูรุ ซึ่งในตอนนั้นกลับชาติไปเกิดกลายเป็นเพียงแค่สไลม์ตัวเล็กๆ โลกที่แสนน่าเบื่อของเขาเนี่ยกลับสดใสขึ้นทันตาเมื่อเขาได้พูดคุย ถึงแม้ว่าคู่สนทนาเนี่ยจะเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำอย่างสไลม์ก็ตาม ตัวของเขาเนี่ยแลกเปลี่ยนความคิดกับริมูรุจนในที่สุดเขาก็รู้สึกว่าไว้ใจริมูรุได้ เขาจะยอมให้ดูดกลืนร่างกายของเขาไปไว้ในร่างกายของริมูรุเพื่อที่จะวิเคราะห์ความสามารถของพันธนาการนิรันดร์เพื่อในสักวันหนึ่งภายภาคหน้า เขาจะถูกปลดปล่อยออกมาให้เป็นอิสระอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะดับสลายและเน่าตายภายในพันธนาการนิรันดร์หลังจากที่เวลโดราเนี่ยถูกริมูรุดูดกลืนเข้ามาในร่างกาย และทำให้เขาได้เข้าสัมผัสถึงความทรงจำที่ยังค้างคามาจากอดีตชาติ ที่ริมูรุเนี่ยเป็นคนต่างโลก และอยู่อาศัยใช้ชีวิตในญี่ปุ่น ตัวของเขาเนี่ยชื่นชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่น รวมทั้งการ์ตูนและแอนิเมชันมากๆ ทำให้เวลาว่าง1ปีก่อนที่จะถูกปลดปล่อยออกมาเนี่ยเวลโดราอ่านหนังสือดูการ์ตูนแล้วก็แอนิเมชันในความทรงจำของริมูรุเนี่ยจนติดงอมแงมกลายเป็นมังกรโอตาคุไปเลย และนอกจากนั้นเวลา1ปีที่เวลโดราเนี่ยอาศัยอยู่ในร่างกายของริมูรุทำให้เขารับรู้ถึงตัวตนของราฟาเอล ซึ่งเป็นหนึ่งใน unique ultimate skill ของริมูรุที่ทำหน้าที่วิเคราะห์แยกแยะและแจกแจงข้อมูลต่างๆให้ริมูรุเปรียบเสมือน AI ที่คอยช่วยเหลือริมูรุอยู่ลับๆจนในที่สุดโชคชะตาและการเดินทางของริมูรุก็ทำให้ตัวของเขาแข็งแกร่งและวิเคราะห์แจกแจง skill พัฒนาการนิรันดร์และปลดเปลื้องให้เวลโดรากลับมาใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระได้อีกครั้ง โดยริมูรุเนี่ยเลือกที่จะสร้างร่างจำแลงให้กับเวลโดราในรูปแบบของมนุษย์เพื่อสะดวกต่อการใช้ชีวิตอีกด้วย เวลโดราเนี่ยมีความผูกพันที่ลึกซึ้งกับริมูรุมากๆ เขาเนี่ยเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่น้องที่เรียกว่าแทบจะสนิทมากกว่าพี่น้องจริงๆของเขาซะอีก โดยที่เขาเนี่ยตั้งนามสกุลขึ้นมาก็คือเทมเพลสเพื่อใช้ร่วมกับริมูรุเป็นเหมือนการประกาศศักดาไกลๆว่านี่แหละครอบครัวของข้าโดยหลังจากที่เขาเนี่ยได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระแล้ว ตัวของเขาก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในเมืองที่ริมูรุเนี่ยปกครอง ในฐานะเทพผู้พิทักษ์อีกด้วย เวลโดราเนี่ยเป็นมังกรที่ค่อนข้างที่จะขี้เบื่อมากๆเลย บางทีเนี่ยเขาก็รู้สึกอยากจะอาละวาดขึ้นมาดื้อๆแบบไม่มีเหตุผล และเขาเนี่ยก็จะอันตรายขึ้นทันทีเมื่อเขาพักผ่อนไม่เพียงพอ เวลโดร่าเนี่ยภาคภูมิใจในความแข็งแกร่งของตัวเองเป็นอย่างมาก ตัวของเขาเนี่ยทุกครั้งที่ได้มีโอกาสแสดงความสามารถและความแข็งแกร่ง เขาจะไม่รีรอที่จะเข้าต่อสู้ เพื่อประกาศศักดาว่าตัวของเขาเนี่ยเก่งแค่ไหน ภายในระยะเวลาเป็นปีที่เวลโดร่าเนี่ยไปติดอยู่ในร่างกายของริมูรุตัวของเขาก็พัฒนาบุคลิกและนิสัยของเขาให้อดทนมากขึ้น แล้วก็หุนหันพลันแล่นน้อยลงกว่าแต่ก่อนมากพอสมควร และนอกจากนั้นการได้พบเจอกับมังงะเนี่ยเขาก็เทิดมังงะให้กลายเป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในชีวิตของเขา และทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะดีขึ้นเหมือนกับตัวเอกในมังงะที่เขาเคยอ่านนั่นเอง เวลโดร่าเนี่ยค่อนข้างที่จะเกลียดแล้วก็กลัวเวลซาร์พี่สาวคนโตของเขาอย่างมาก จึงทำให้เขาเนี่ยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงติดต่อกับเวลซาร์ไม่ว่าจะวิธีใดก็ตาม ในความคิดของเวลโดราเนี่ยครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวสำหรับเขาเป็นอย่างมาก เนื่องจากเวลซาร์พี่สาวคนโตเนี่ยชอบทรมานเขา และมีความคิดที่ตรงข้ามกับเขาอย่างสุดโต่ง ด้วยเหตุนี้เองเขาจึงมองว่าริมูรุเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด และยังเป็นครอบครัวเพียงคนเดียวที่เขาเหลืออยู่ เขาไม่เคยเข้าใจเลยว่าสิ่งมีชีวิตอื่นเนี่ยต้องการอะไรจากตัวเขา แต่หลังจากที่เขาได้เจอกับริมูรุเนี่ยริมูรุพยายามที่จะเข้าใจเปิดใจแล้วเรียนรู้ให้กับเวลโดล่าจึงทำให้ตัวของเขาเนี่ยรู้สึกเข้าใจคำว่าครอบครัวมากขึ้นหลังจากได้พบเจอกับริมูรุนั่นเอง เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของเวลโดรา เวลโดรานั้นเป็นมังกรที่ชื่นชอบในการหัวเราะออกมาดังๆมากๆ และตัวของเขามีการหัวเราะที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือ หัวเราะแบบค่อยๆดังขึ้นทีละ step 3ระดับ เวลโดรานั้นไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่บีบคั้นหรือว่ายากลำบากมากแค่ไหน เขาก็ไม่ลืมที่จะเก๊กเท่อยู่ตลอดเวลา เอาล่ะเป็นไงกันบ้าง สำหรับมังกรแต่ละตัวเนี่ยก็นับว่ามีความ unique แล้วก็มีพลังที่ไม่ซ้ำแบบกันเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mai'R Mahou ด้วยนะ สำหรับวันนี้เนี่ยแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า